Hey kid, do I have your attention? I know the way.
เอาละสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับดิวจอมเกณฑ์อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ map อะไรนะ ต่อจาก part ที่
แบบ มึงเล่นมาสอง part มึงยังจำ map ไม่ได้เลยเหรอ
เออ
มึงเล่นมาสามครั้งแล้วเนี่ยนะมึงยังจำ map ไม่ได้เหรอ
ก็กูลืม map ลืมชื่อ map อะมึงบอกมาเถอะ
Dark Carnival
ใช่
แล้วก็พูดกับผมนะครับมิสเตอร์แมทริกจากรายการไซเลนทีวีนะครับ
พอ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 รายการกูสัตว์
อีกเกมแป้งสอง part แรกเล่นยังไง part ที่สองก็เล่นอย่างนั้น
จะว่าไปนะครับ
จะว่าไปนี่แสดงว่าว่าไปแล้วมันก็จะไม่มาใช่ไหมครับ
เปล่าว่าไปนั้นว่ามึงจะตายไปไหนฮะ
ว่าไปว่าไปนี่จะไม่ดีเลยครับเพราะว่าแล้วไปว่าแล้วหนีไอ้เหี้ยนี่ชิ่งประมาณนี้ครับ กูเล่นอะไรของกูเนี่ยไม่มีใครเล่นกูด้วยกูก็บ่นอยู่คนเดียวเท่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงเล่นอะไร กูเลยนะ
เอาไงเอามึงเอาไงเอา
กูเลยยืนเงียบๆอยู่
อยู่ก็โอ้โหตายเลย
อุ้ย กูโดนอะไรเนี่ยอุ้ยชิบหายแล้วกูมาถึงกูก็จะเฟลแล้วเนี่ย
กูยังมองเห็น safe house เลยยังมองเห็น safe house แล้วกูตายแล้ว
กูจะเฟลแล้ว เนี่ยมาถึงเนี่ย
safe house
เอ้ย
กูฮิวเซลก่อน
ไปนู่นได้แล้วไอ้พวกเหี้ยเอ้ย
ไม่มีตัวไหนใหม่เลย
เอ้ย
เอื้อยังมีตั้งตัวหนึ่ง
reload ปุ๊บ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 เรียบร้อย
ใจไหมครับ
โอเค
Incendiary ammo.
เฮ้ยกระสุนไฟกระสุนไฟกลับมา เออไอ้ที่จะคนไทยเว้ยจะบอกว่าเราถ่ายคลิปกันอยู่นะ
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
อ่านะโอเคเยโด
แทงเฮ้ย Charger
โอ้โหแม่ง
Charger รู้เรื่องเลย
เสียงรถไฟไปแต่ไกลเลยอะ
แบบเปิดสปอตไลท์หลบไฟหน้า เฮ้ยกูขอ
เอ้ยคุณครับอยากเห็นผมตบเด็กไทยคลิปนี้ไหมครับ
จะเป็นกี่ไนโตร
ตบเด็กไทยคลิปนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมโชว์โหดครับเพราะยังไงคลิปกูก็ไม่ดังอยู่แล้วกูโชว์ความรุนแรงแม่งเลย
เฮ้ย เด็ก เด็ก
Come on, girl. I thought we were closer than that.
อะไรครับ แล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับ
มูลท็อป
ไปกันต่อเลยนะครับตอนนี้เราก็จะมาพิวเซีย เอ้ยนายแข่งกันมากูยิงเก่งกว่า กูใช้มั่วเดี๋ยวกูยิงก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่ยิงแข่งกันยิงแข่งกัน
เอ้ย ยังไงอ่ะ เอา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 
กูล็อก reload ปุ๊บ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 
เอาไม่มีอะไรทำใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไงยิงทะลุสองเลยอย่าไปยิงขวนนะมึง
ยิงยังไงอะยิงไงให้ตายวะ
ก็ยิงให้เข้าตัวแบบยิงอะไรนัดอะ
ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหมนะฮะเฮ้ยซอมบี้มา วิ่งเล่นอะไรตรงเนี้ย
จู
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เว้ยโทษที
เฮ้ยข้างหลังอะ
เอาเฮ้ยมันมากันตอนไหนวะ
ตูม สนุกอยู่ใช่ไหมนะฮะ
กูกำลังหนุกอยู่อย่าเพิ่งยุ่ง โอ้ย
จ็อกกี้จ็อกกี้
โทษทีโทษทีโทษทีกำลังหนุกอยู่
กำลังเพลิน
เฮ้ยเรารู้ว่านายหิวเอานี่ไป นี่มานี่
อ้าว หลับ ง่วงนอนนะครับง่วงนอนไปนอนที่บ้านได้นะครับ หานะเอาหาเอาหา อย่าเครียดอย่าเครียด
<laughs>
เล่นเกมห้ามเครียด
เออ อ่ะเรารู้ว่านายหิวแดกแม่งเลย ไม่ต้องมาฝรั่งหรอก
แดกแป้งไม่ได้ต้องแดกคิว
อ่านกูอ่านกินไม่ออกตก
เครื่อง
ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นกูตะโกนหาแม่
เฮ้ยรู้เปล่านี่อะไรอ่ะอยากรู้ไปกินซะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เอ้ย เออเออเดินกระเพกกระเพกเลย เหมือนมานั่งเล่นควยอะไรให้เขาดูไม่รู้เนี่ย
อันนะเราก็คลิปดิวจำเกียนนั่นก็คือการเกรียนให้ชาวบ้านเขาดูนั่นแหละ
เกรียนเกรียนเลยกูโดนแล้วคนแรกรู้เรื่อง เฮ้ย เจอแล้ว
ขวาเนาะ
ลูกซอง
อืม
ลูกซองไม่ชัก
ก็นะ
ลูกซองไม่หื่นลูกซองไม่ชักเฮ้ยขวาน
เฮ้ยดู
ขวาน
มันเน่ลอนเชอร์ดิเจ๋งเงา
ขวาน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 
โอ้มันเน่ เดรอนเจอ
ล็อก ล็อกเอื้อเอื้อ
โอ้กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเปลี่ยนปืนกลับกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนกลับกันไม่ไหว
จาม
เดี๋ยวหาเปลี่ยนปืนกลับก่อน
อ่า ไม่มีใครแก้กูเลยเหรอ่ะ เมื่อกี้บอกเขาเชยแล้วจามนะ
อะไรอ่ะ เมื่อกี้นายพูดถึงอะไร ฮะ
บอกว่าฮัทเชยแล้วจาม
อ๋อโอเค
เอาใหม่ไม่ทันละ รอกูจามอีกรอบนึงก็แล้วกัน
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมกำลังจะตบเด็กครับตอนนี้ เด็กเยอะเกิน
เฮ้ยนี่มัน Wraps and Pills
เฮ้ยนายช่วยคุมคลิปแทนเราก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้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 
โอเค
เราเห็นนายอนาถกว่าเราเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเรานี่ก่อน นะ ให้มันไปเองโอเค
Yeah, I best be finding me a health.
เดี๋ยวมานะครับ
I'm fine. This hurts.
Let Dr. Nick fix you up.
Much, much better now.
Got a defib unit.
Hey, can
Pipe bomb.
โอเคกลับมาแล้วครับ
you stop Seriously.
เก็บระเบิดด้วย
บอกแม่กูดีกว่า
Check it out!
เผื่อแม่กูทำอะไรดีมั่ง
Kittyland!
เฮ้ยมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
Reload. Just feeling. Let's get you back up on Fire's coming!
อ้าวเฮ้ยชิบหายปลาผิด ชิบหายกู โอเคครับ เราก็จะไปกันต่อเลยครับ
Stop shooting me!
เฮ้ย
I do not like that little peanut man.
Oh, how can you not like little Peanut? I love this little guy.
ชอบถั่วเว้ย
ตัวอะไรตัวดำเหรอ
First aid kit.
โอเคครับ
ฮิวให้นายโตก่อน
มาฮิวมาฮิวเฮ้ยเฮ้ยมาฮิวมาฮิวมาฮิว
ในโตอยู่ข้างหลังเอาในโตให้ในโตก่อน
เอ๊ไอไข่โต ในโตในโต
ไข่โตด้วย
มันบอกว่า จะเจอเบอร์เกอร์แทง ชิบหายแล้วเบื่อ โดนอีกแล้วกูโดน Boomer อีกแล้ว
หันหลังก็หากันเลยหันหลังก็หากันเลย เฮ้ยนี่
โอเคกูเปลี่ยน
ออกไปแดก
ที่มันไปกันแล้ว
เอา กดยิงไปสองเฮ้ยระวังข้างหน้า ระเบิด เฮ้ย
โอ้เย่
That's not cool. Seriously. Weapons.
อ่ะหลับเลย ก่อนนะ
Molotov come.
เบื่อโอเค
โอ้โอ้โอ้ร้อนแรง
โอเค
เอซิดเอซิดเอซิดกูหลับเลย
Hey.
อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา
แป๊บนึงนะเดี๋ยวคุมคลิปแป๊บนึงชิบหายแล้วแทงมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรถแทงมาแล้ว
โอเคไป
นั่นไงไอ้สัตว์ เอาชิบหายกูยิงไอ้นี่ล่วง
กูสองสิบนัดเฮ้ยเอื้อ
เอา ไอ้นี่เดี่ยง เดี๋ยวเรากลับมาช่วยนะที่หลังกันแล้วกัน
กลับบ้านเล่น headshot เฮ้ยเรามีอันนั้นอยู่ที่ชาร์จไฟฟ้า
โอ้
เอื้อ
เร็วๆโน
ไลโก้
ไอโนโก้ไอไข่โต้ไอไข่ต้ม
Pretty torn up.
ไม่ใช่อย่าเพิ่งเล่นดิตอนเนี้ย กำลังเครียดอยู่เนี่ยปวดหัวเลยเนี่ย
เครียดมา
Much obliged.
โอเคนายต้องฟื้นนะ
นะ หนักไข่หนักไข่
เดี๋ยวโค้ดเดี๋ยวไปหาให้นะ
Piss out of me. Thanks, though. Yeah, I'm ready. Y'all ready? Rochelle.
เออ
เอามาไว้อะไรเอาไว้อะไรเขาหน่อยครับ
เราไว้อะไรแล้วครับแต่แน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 ่ทุย
Hey, some guns here.
มันนี้แน่ๆอะไรเหรอเร็วๆเดี๋ยวก็ตายทีเดี๋ยวก็ตายยกหมวกขี้เกียจจัดงานศพ
Guns here.
แม่
มันใช่ประเด็นไหม
I'm running up plenty.
ช่วยหน่อย
กูชอบนี่ กูชอบรถไฟ
Weapons over here.
มันมีคนกวนนั่นแหละ
First aid kit.
อยู่ไหนวะ
Yeah, somebody gonna need these.
โอเคมาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูชิบหายแล้วเร็วๆ
เอ้ยกูโดนอะไรเนี่ย โอ้ยไปไม่ตูด
โอเคช่วยหน่อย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  โอเคขอบใจกูจะตายแล้วล่ะ จะตายแล้วล่ะขาวดำแล้ว ตาบอดสีแล้วเนี่ย
เอาอู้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  อู้ Boomer กูโดนแล้วกูโดนแล้ว กูโดนแล้ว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 
ชิบหาย
แล้วกูนอนหลับเลย
โทษที โดนมึงวะ
กูรู้แล้วใครฆ่ากูอะ ประมาณว่า มึงทำร้ายเพื่อนกูไม่ได้กูทำร้ายได้คน เดียวอะไรเงี้ยใช่ไหม
โอเคอันนี้คือรางวัลที่นายช่วยเราเมื่อกี้นี้ เอาไปแดกนะ
ไหนอะ
I'll hold on to these pills.
ไปต่อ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 
มีที่ฮิวนะแต่ไม่ใช้หยิก
Yeah, a little pick me up.
ไงมีที่ฮิวไม่ใช้ไงไม่แบบยำจำเป็น
แม่แม่แม่โดนโดนแดก
Four.
เปล่าหรอกไม่กูไม่ได้ช่วยจนกว่ามันจะโดนก่อนแหละ
เฮ้ย เอาไอ้ชั่ว อย่าเปิดไมค์พูดเชียวเดี๋ยวมึงจะไม่ได้เกิด
Hey, we might need these. Reloading.
เก็บไปดิ
Guns here.
<laughs>
อืม
เอา
Yes my lord
ทำอะไรกันเหรอ
กำลัง นั่งชงชากันอยู่มั้ง
เฮ้ยดูผีดิผีทำอะไรกันน่ะ
แป๊บ
ผีแม่งเกาะไม่ขึ้นเว้ย <laughs> ดูดิ
เล่นอะไรอ่ะ
แกล้งผีมันไม่ให้ผีมันขึ้น
ทำยังไงอ่ะ
ก็ไปยืนขัดทางขึ้นของผีไง กูล็อกไอ้สัส
จ็อกเก้จ็อกเก้เอาโทษที
โอเคพร้อมยังพร้อมแล้วเราก็กดเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ทันแล้ว
ขอทำใจก่อนไม่ได้หรือไงเรา
ไม่เก่งก็ลบศพพ่อมึงช่วย
ก่อน
เร็วๆตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
กู นี่คือเพื่อนกูสินะ
ผมคงไม่ได้ชื่อว่าดิวจอมเกรียนหรอกครับถ้าผมไม่เกรียนหนีมาก่อน
เพื่อนกูสินะ กูยังจะเรียกมึงว่าเพื่อนได้อยู่ไหมเนี่ยฮะ
น่าจะได้นะถ้ามึงยังถือกูอยู่อ่ะ
เพื่อนได้ไหมฮะ
เอ้ยกูว่ากูต้องควรจะพูดว่ากูควรจะเรียกมึงเพื่อนได้ไหมเพราะว่ามึงอะทิ้งกูกันแล้ว
อะไรใครบอกว่าใครทิ้งไม่มี
เออกูตายกูจะตายจริงนะเนี่ย
ไหนอยู่ไหนเร็วเร็วมาลูก
ไม่น่าเล่นเลยเหี้ย
เฮ้ย
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
ทำอะไรเพื่อนกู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 อยู่ไหนหมด
กูล้ม เฮ้ยกลับมาช่วยกูก่อนดิ
เอ้ยกูมึงเอาไงวะเอาไงวะ
โอเค
เอาไงวะ
เรียบร้อยผีเคลียร์แล้วแต่ช่วยกูก่อนได้ไหม โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่โตเฮียช่วยตัวนั้นไปนะ
ช่วยตัวนั้นไปนะ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
อีกคนหนึ่งก่อน
อีกคนหนึ่งก่อน
เฮ้ย
เออกูจะเดนแล้วกูเหลือ 100แล้ว
มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ย
เออต้องขอบ
กูก็จะตายแล้ว
ผมจะตายเลยเนี่ยผมต้องขอบคุณ พ่อแม่ที่ช่วยเลี้ยงดูผมต้องขอบคุณไอ้แดงที่คอยข้างกระดูกให้ และต้องขอบคุณเดมอุดมเพื่อ
ตอนแรกก็กะจะช่วยนะ
จะถามเพื่อใครไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
บทมากก็ไม่ช่วยแม่ง อ้าว ขอเล่นก่อนไม่ได้หรือไงเราขอเล่นก่อน
ไงเราขอเล่นก่อน
อยากเล่นใช่ไหม
Man, I'm hurting.
มาดิ มากูถือขวานอยู่เนี่ยมา
มากูถือขวานอยู่เนี่ยมา
อยากเล่นใช่ไหม อยากเล่นใช่ไหม
Ain't no harm in
เล่นแม่งเลยอยากเล่นมันอยาก เล่น
Don't worry. Don't worry. Fine.
ไอสัตว์ไอสัตว์
Just
เดี๋ยวกูจะไปโดนดึงขนตูดแม่มึง
เดี๋ยวกูจะไปโดน ขนตูดแม่มึง
พอเถอะพอเถอะเดี๋ยวไม่ต้องจบ part นี้เหี้ย
เอาเฮียทำไมเขา
เบื่อ
มีที่ฮิวกันหมดเลยกูไม่มีคนเดียว
เบื่อ กูโดนอีก
เฮ้ย
โจ๊กกี้ข้างหลังมึงอ่ะ
อุ้ยเกือบโดน เอ้ามองไม่เห็นโทษที
กูโดน กูโดน เฮ้ยนายโตเร็วๆกูโดนผู้ชาย
อ๋อเซฟ
You're scared. I'm no nurse, but you look pretty messed up.
No.
Go down again and that's it.
เอ้ยกูจะตายจริงๆละ
คุณดูวะ
You what?
กูเลือกกูไอ้นี่ตาบอดสีละ
Oh, yeah.
เดี๋ยวอย่าเห็นแก่ตัวดีไม่เอาฮิวไปหมดเลย
เอาก็ฮิวดิ อะไรเอาฮิวไปหมดละไม่มี
ไม่มีอะไรกูเห็นนะ
ใครเอาฮิวไปหมดไม่มี
มึงอะไร กูเห็นนะ
ใครเอาแล้วไม่มีใครเอาเดี๋ยวจะตบหัว
โอเคเราขอจบ part นี้ครับ สำหรับวันนี้ผม
ยังจะเอาอยู่เหรอ
ดิวจอมเกรียนกับ
บีไอวีเจอีวีจีเบรกเกอร์ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปต่อกับ part หน้า
ดีได้ที่หนึ่งด้วย
เดี๋ยวต่อ part หน้าเลยนะครับ